สวัสดีครับ อัปเดตราคาทอง วิเคราะห์ราคาทอง ปัจจัยราคาทองคำ นักลงทุนนักวิเคราะห์เสียงแตกมองทองคนละทิศคนละทาง มาอัปเดตรับชมข้อมูลครับ สวัสดีครับ พบกับผม TEWAN Channel นะครับ อัปเดตข่าวสารทองคำ วิเคราะห์ทองคำ ปัจจัยทองคำ และแนวโน้มทองคำในสัปดาห์นี้นะครับ ราคาทองคำสปอตในสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับลดลงแรงถึง สี่สิบหก ดอลลาร์ต่อออนซ์ คิดเป็น สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญต่อออนซ์ หลังสหรัฐที่ประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนกรกฎาคม พุ่งขึ้นที่ เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน ตำแหน่ง สูงกว่าที่คาดไว้ และอัตราว่างงานปรับตัวลดลงสู่ระดับ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ระดับ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากเดือนมิถุนายนอยู่ที่ระดับ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจัยที่สำคัญที่ต้องติดตามในสัปดาห์นี้วันที่ เก้าถึงสิบสาม สิงหาคม มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญไม่มากได้แก่ตัวเลขเงินเฟ้อประจำเดือนกรกฎาคม ดัชนีราคาผู้บริโภค ซี พี ไอ ดัชนีราคาผู้ผลิต พี พี ไอ ตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่เดือนมิถุนายน จำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภครัฐมิชิแกนเดือนสิงหาคม เงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องสู่ระดับ สามสิบสามบาท สามสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์ โดยเฉพาะในวันศุกร์ที่ผ่านมาอ่อนค่ามากที่บริเวณ สามสิบสามบาทจุดสี่สิบหก สตางค์ต่อดอลลาร์ครับ เป็นปัจจัยหนุนสำคัญต่อราคาทองในประเทศปรับลดลง กองทุน เอส พี ดี อาร์ เทขายทองคำออกอีก สองจุดสามสาม ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบห้าจุดยี่สิบแปด ตัน ราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาด เช้านี้ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ขายออกที่ สองหมื่นแปดพัน บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท และขายออกที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท ภาพรวมราคาทองตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ แปด สิงหาคม หกสี่ ราคาทองรวมในเดือนนี้ลดลง สามร้อย บาท โพลนอกชี้นักลงทุน นักวิเคราะห์เสียงแตก มองทองคำคนละทิศคนละทาง ผลสำรวจมุมมองต่อทิศทางทองคำ ราคาทองคำในประเทศรายสัปดาห์ระหว่างวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม จากการสำรวจ จี อาร์ ซี Gold Survey โดยศูนย์วิจัยทองคำ โดยมีนักวิเคราะห์ สิบห้า คนเข้าร่วมสำรวจของ Kitco New โดย สิบสาม คนหรือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าราคาทองยังลดลง สอง คนหรือ สิบสามเปอร์เซ็นต์ มองว่าราคาทองจะไซด์เวย์ โดยไม่มีใครมองว่าราคาทองจะปรับเพิ่มขึ้นครับท่านผู้ชม มาดูความคิดเห็นของนักลงทุนในสัปดาห์นี้ มีผู้ร่วมตอบแบบสอบถามทางออนไลน์มากถึง หนึ่งพั พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราย โดย หกร้อยสาม ราย หรือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มองว่าราคาทองจะเพิ่มขึ้น อีก สามร้อยห้า ราย หรือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มองว่าทองจะลง และอีก สองร้อยยี่สิบ ราย หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มองว่าราคาทองจะไซด์เวย์ และการสำรวจ จี อาร์ ซี Gold Survey โดยศูนย์วิจัยทองคำ ผลสำรวจจากผู้เชี่ยวชาญและนักลงทุน สิบสี่ ผู้เชี่ยวชาญที่ร่วมวิเคราะห์ สี่ รายหรือ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าราคาทองจะเพิ่มขึ้น สาม รายหรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองจะลดลง และอีก เจ็ด รายหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองจะใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับนักลงทุนได้เข้าร่วมตอบแบบสอบสำรวจจำนวน สามร้อยสิบสาม ราย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รายหรือ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองจะปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ด รายหรือ สามสิบสี่ รายคาดว่าทองจะลง อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าราคาทองจะใกล้เคียงกับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชม ซึ่งแนวโน้มราคาทองคำจะมีแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญต่อออนซ์ ซึ่งหากผ่านไปได้จะส่งผลให้ราคาทอง rebound กลับตัวฟื้นตัวเข้ามาได้ หากไม่สามารถยืนเหนือที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ได้ จะส่งผลต่อทิศทางทองขาลง ซึ่งมีแนวรับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับราคาทอง แนวโน้มราคาทอง ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับว่าทองนั้นจะร่วงหรือขึ้นครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและฟังในวันนี้ สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ